รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
คุณผู้ชมคะ ถ้าวันนี้สุขภาพที่ดีเริ่มจากการดูแลตัวเองให้ดีจากภายในสู่ภายนอก ชลรัศมีกับวีไอพี ทิปปี้ฮีลใจ จะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบ การปรับสมดุลร่างกายและจิตใจให้มีความสุข และมีสุขภาพที่แข็งแรงจากภายในกันค่ะ เพราะการฮีลใจไม่ได้มีแบบเดียว เลือกแบบที่ใช่ มีความสุขได้ง่ายๆ มีความทุกข์ให้น้อยลงค่ะ ชลรัศมีกับวีไอพี ทิปปี้ฮีลใจ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าพูดถึงคำว่าชะลอวัยนะคะ คำนี้เนี่ยเชื่อว่าใครๆก็อยากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ปัจจุบันค่ะ เราดูแลตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงแล้ว เราก็อยากที่จะดูอ่อนเยาว์ หรือถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้น เราก็อยากเป็นคนสูงอายุที่สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้ทิพย์ก็เลยพาคุณผู้ชมนะคะ มาฮีลใจกับคนที่จะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อของการชะลอวัยคนหนึ่งในวงการก็ว่าได้นะคะ ดร.ยูสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณทิพย์ครับ
ค่ะ คือถ้าพูดถึงชื่อดร.ยู คนที่สนใจเรื่องของสุขภาพร่างกาย ทิพย์เชื่อว่าหลายๆคนคุ้นชื่อของดร.ยู แต่สำหรับคุณผู้ชมบางท่านที่อาจจะยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ ดร.
ครับ
ยู นี่คือทำอะไรยังไง อยากให้ดร.ยูเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ ก็ ปัจจุบันก็จะเป็น CEO ของบริษัทอินเตอร์ฟาร์มาจำกัดมหาชนนะครับ
ปัจจุบันนี้คนหันมาสนใจดูแลสุขภาพมากขึ้นกว่าในอดีตไหมคะ
ครับ ก็ผมว่าคนสนใจเยอะนะครับ แล้วที่น่า ดีใจนะครับ ก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ยสนใจสุขภาพ หลังๆเมื่อก่อนเราจะเข้าใจว่าผู้สูงอายุหน่อยเริ่มจะอยากดูแลสุขภาพ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วคนรุ่นใหม่อายุ 20 กว่านี่เยอะมากนะครับ
อย่างที่ทิพย์บอกค่ะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนจะพูดถึงคำว่าชะลอวัยกันเยอะ
ครับ
อะไรบ้างที่สามารถจะมาช่วยชะลอวัยให้กับเราได้คะดร.ยูค่ะ
ครับ ตามเวชศาสตร์ชะลอวัยเขาก็พยายามจะไปค้นหานะว่าสารอาหารหรืออะไรต่างๆที่จะช่วยทำให้เราอะอ่อนเยาว์กว่าวัยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น growth hormone เนี่ยมันจะ peak ที่อายุ 20 พอ 40 มันลงไปครึ่งหนึ่ง พอ 60 เหลือ 1 ใน 3 ละ ทุกสิ่งอย่างลำไส้เราก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะ เริ่มใช้งานมาเยอะ มันก็จะเริ่มเสื่อมนะครับอวัยวะต่างๆนะครับ รวมทั้งลำไส้ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ที่เราค้นพบว่าแบคทีเรียที่ดีที่อยู่ในร่างกายคนเราเนี่ยมันชอบอยู่ที่ลำไส้ก็มีงานวิจัยบอกว่ามันก็ไม่ค่อยอยากอยู่ในลำไส้ คนอายุเยอะ เพราะว่ามันเหมือนบ้านที่ผุพังมันไม่ค่อยอยากอยู่ไปอยากอยู่บ้านเด็กๆ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการเสื่อมของร่างกายมันเป็นไปตามธรรมชาติแต่สิ่งที่เราจะทำก็คือเราชะลอให้เขาเนี่ยเสื่อมให้ช้าลงแบบนั้น
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะดรยูพูดถึงคำว่าลำไส้ทิพย์จะได้ยินว่าลำไส้เขาคือสมองที่สองของร่างกาย
ครับ ใช่ครับ
เราจะรู้ว่าสมองสำคัญมากแต่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดว่าลำไส้สำคัญขนาดนั้นจนได้ยินประโยคนี้ลำไส้มันสำคัญขนาดมาเป็นสมองที่สองเลยเหรอคะ
ครับ ครับก็เลยมีคำพูดครับว่าสุขภาพดีเนี่ยเริ่มต้นที่ลำไส้
อืม
นะครับนักวิทยาศาสตร์เขาก็เทอมว่าจริงๆแล้วลำไส้มันเหมือนกับสมองส่วนที่สอง
อืม
เพราะว่ามันคล้ายกับสมองส่วนที่สองที่ว่ามันทำงานด้วยตนเองได้
อ๋อ
มันหลั่งฮอร์โมนหลั่งสารต่างๆหลั่งเอนไซม์อะไรต่างๆได้เองแล้วก็เพราะว่ามัน
เออ
มีสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่มันอยู่ในลำไส้เราโดยเฉพาะลำไส้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ก็คือที่เขาใช้คำศัพท์กันว่าไมโครไบโอม
ชุมชนของจุลินทรีย์พวก
ครับ ใช่ครับ
แบคทีเรียอะไรต่างๆไมโครไบโอม
ครับ ครับก็คือจะเป็นจุลชีพนะครับ
ค่ะ
WHO ก็จะเทอมว่าเป็นจุลชีพ ที่อยู่ในร่างกายเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบคทีเรียนะครับ
อืม
ถ้าแบคทีเรียที่ไม่ดีเราจะเรียกว่าเชื้อโรค
อ
แบืคทีเรียที่ดีถ้าเกิดได้รับจากภายนอกจะเรียกว่าโปรไบโอติกส์นะครับ
ม อ่า
ถ้าดีก็จะช่วยส่งเสริมให้ร่างกายสุขภาพดีถ้าไม่ดีก็จะทำให้เป็นโรคท้องเสียลำไส้แปรปรวน
อืม อืม
เครียดทุกอย่างหลังๆเขาจะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสมดุลของจุลินทรีย์ในร่างกายเรานะคืรับ
อ ม
ในเรื่องของแบคทีเรียที่ดีครับก็เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะได้รับตั้งแต่ตอนเราเกิดมาจาก
อืม
คลอดธรรมชาติเนี่ยจะได้จากช่องคลอดของคุณแม่
ค่ะ
นะครับได้จากน้ำนม
อา
แล้วที่จุดสมดุลนะครับมันจะทำให้เราไม่เป็นโรคนะครับแล้วก็อายุยืน
อืม อืม
เขามีการพบว่าคนที่อายุยืนสุขภาพดีเนี่ยสายพันธุ์ที่อยู่ในร่างกายจะแตกต่างจากคนที่สุขภาพไม่ดี ยกตัวอย่างเช่นคนอ้วนก็จะเป็นสายพันธุ์หนึ่งคนผอมก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อืม
ก็มีการทดลองหนึ่งนะครับเขาทดลองในหนู
ค่ะ
นะครับเขาก็พบว่ามีหนูอ้วนกับหนูผอมครับ
อืม
เราก็ลองสลับสายพันธุ์ดู เอาสายพันธุ์ที่อยู่ในหนูอ้วนมาให้หนูผอมกิน
เออ
ปรากฏหนูผอมกลายเป็นหนูอ้วน
เออ
เอาสายพันธุ์ที่อยู่ในหนูผอมนะครับมาให้หนูอ้วนหนูอ้วนผอมลง
อ๋อ
นะครับก็เป็นการทดลองที่ฮือฮาพอสมควรครับ
อย่างนี้มันจะมีทางที่เราจะเติมสายพันธุ์ดีๆเข้ามาอยู่ในลำไส้เราได้ไหมคะดรยู
ครับ ครับ ครับก็เลยเกิดที่ทำให้เพราะว่าศาสตร์ของชะลอวัยในโดยส่วนตัวผมแล้วคิดว่านักวิทยาศาสตร์หลายท่านก็คิดอย่างนั้นนะครับคือ อันดับหนึ่งเนี่ยของสารอาหารที่ช่วยชะลอวัยก็คือโปรไบโอติกส์
อืม
นะครับคำว่าโปรไบโอติกเนี่ยก็เลยถูกเทอมโดยองค์การอนามัยโลกนะครับว่า จะเป็นจุลชีพที่ได้จากภายนอกแล้วจะทำให้เราสุขภาพดีขึ้นได้ประโยชน์ถ้าได้จากภายนอกเขาเลยเรียกว่าโปรไบโอติกส์
อืม ค่ะ อืม
ถ้าอยู่ในภายในร่างกายเราจะเรียก microbiota หรือไมโครไบโอมครับ
อา ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าไมโครไบโอมหรือว่าชุมชนจุลินทรีย์มีความสำคัญกับร่างกายและสุขภาพของเราขนาดไหน ส่วนช่วงหน้าดร.ยูจะมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสุขภาพมาฝาก เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ อย่างโปรไบโอติกอยู่ในอาหารประเภทไหนยังไงบ้างคะ
นะครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็นภูมิปัญญาของทุกๆชาตินะครับ
อืม
สาเหตุที่บางทีเราทานแล้วมีผักจิ้มอะไรเงี้ยก็เป็นเพราะว่าต้องการผักเนี่ยบางทีมันไปดองมันก็จะมีแบคทีเรียที่ดีมีกิมจิเห็นไหมครับเวลาเขาทาน
อ๋อ กิมจินัตโตะ
ใช่อะไรพวกนี้มีการหมักขึ้นมามันก็จะเกิดแบคทีเรียที่ดีเกิดขึ้น
อืม อืม
นะครับก็จะเป็นโปรไบโอติกที่ไปช่วยทำให้บางทีกินเนื้อย่างหมูย่างเสร็จมากินผักดองก็จะลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อลง
ค่ะ อ๋อ เออมีแกล้ม
เพราะมันไปช่วยย่อย
โปรไบโอติกคือชื่อเรียกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยในการทำงานของระบบทางเดินอาหารเมื่ออยู่ที่บริเวณผิวของเยื่อบุลำไส้จะสามารถผลิตสารต่อต้านหรือกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่ดีได้ทำให้ลำไส้แข็งแรงและช่วยสร้างสมดุลให้ระบบทางเดินอาหารซึ่งปริมาณแนะนำที่เหมาะสมต่อวันก็คือ 10,000 ล้าน CFU ซึ่งถ้าหากว่าเราทานอาหารครบ 5 หมู่และทานโปรไบโอติกควบคู่ไปด้วยมีงานวิจัยที่ระบุว่าจะสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายได้สามารถลดอาการภูมิแพ้ลดอาการอักเสบรวมถึงช่วยบรรเทาโรคกระเพาะและโรคระบบทางเดินปัสสาวะได้อีกด้วยค่ะ แต่บางทีเนี่ยของบางอย่างเวลาที่เรารับประทานเข้าไป
ครับ
มันไม่ได้มาแค่โปรไบโอติกมันอาจจะมีน้ำตาลหรือมันอาจจะมีความเค็มมีโซเดียมปนมาด้วยมันก็เลยนำมาสู่การที่เกิดนวัตกรรมทางการแพทย์ที่งั้นคัดเอาเฉพาะโปรไบโอติกมาให้เราทานเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ คือหลังๆด้วยไบโอเทคที่มันเจริญก้าวหน้าขึ้นครับมันก็เลยเหมือนเราอยากจะเอาแต่ส่วนที่ดีๆไปเลย
อืม
นะครับเพราะยกตัวอย่างเช่นถ้านมเปรี้ยวใส่น้ำตาลเยอะเราอยากได้โปรไบโอติกเรากินไปสัก3กระป๋องเราอาจจะกลายเป็นโรคเบาหวานแทน
อืม อืม <chuckles>
หรือบางครั้งคำแนะนำครับคือควรจะสดนะครับ
อืม
เช่นสมัยก่อนที่เขาไปพบว่าชุมชนที่อายุยืนมากๆเขาจะหมักนมเอง
ค่ะ อา
นะครับแล้วมันก็จะสดแต่ว่าถ้าเกิดบางทีมันเกิดจากการที่ต้องทำเป็นอุตสาหกรรม
อืม
บางครั้งมันอาจจะมีการใส่สารกันบูดใส่ความเค็มเยอะใส่น้ำตาลเยอะ นะครับเพื่อให้รสชาติมันดีแล้วคนชอบอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหารสธรรมชาติก็จะดีที่สุดแต่รสธรรมชาติจะเป็นรสที่ขายได้แย่ที่สุดทั้งที่คนรู้ว่ามันคือดีที่สุดแต่เชื่อไหมครับถ้าเราไปถามผู้ผลิตจะพบว่ารสนี้เป็นรสที่ขายได้น้อยที่สุด
อืม อืม <chuckles> มันดีที่สุด อา
นะครับมันก็เลยเกิดไบโอเทคขึ้นมาว่าเราไปเลี้ยงเชื้อแต่เราต้องรู้ว่าอาหารที่จะเลี้ยงเชื้อตัวนี้เหมือนสัตว์
ค่ะ
ชนิดหนึ่งครับเราต้องเลี้ยงมันด้วยมีเดียยังไงครับเลี้ยงเสร็จแล้วเราก็ค่อยขยายมันนะครับแล้วก็น็อกเย็นนะครับมันยังมีชีวิตอยู่แต่มันสลบไปแล้วก็ใส่ซองเลยนะครับ
อา ค่ะ อืมๆมันมีวิธีการจะเลือกยังไงคะเพราะว่าโปรไบโอติกในท้องตลาดมันก็เยอะมากนะคะถ้าเราจะพิจารณาว่าเนี่ยอันนี้เป็นโปรไบโอติกที่ดีเนี่ยควรจะต้องดูจากอะไรบ้างคะ
ครับ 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 คือจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับคือเราต้องการประสิทธิภาพ อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองคือความปลอดภัยนะครับอย่างของกรณีบริษัทอินเตอร์ฟาร์มาเราอะครับคือเราก็ไปพิสูจน์ตัวเองที่โรงพยาบาลก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ไปนำเสนอเข้าโรงพยาบาลต่างๆนะครับที่แล้วหมอเขาจะต้องไปทดลองใช้ก่อนนะครับเพราะเวลาเขาลองเขาไม่ได้จะลองไม่กี่เคสเขาจะลองที20เคส30เคส ใช้ได้ผลเสร็จก็จะต้องเซ็นกันทั้งแผนก
อา
แล้วก็จะต้องหัวหน้าแผนกจะต้องนำไปสู่คณะกรรมการของโรงพยาบาล ฝ่ายเภสัชก็จะต้องทำข้อมูลเปรียบเทียบเพราะจะเชื่อข้อมูลของเภสัชอย่างเดียวไม่ได้ต้องมาเปรียบเทียบว่าถูกต้องไหม
อืม ค่ะ
มันก็กระบวนการในการแต่สิ่งที่จะต้องพิสูจน์ก็คือว่ามันกินแล้วได้ผล
อืม
นะครับก็คือสามารถช่วยป้องกันโรคได้รักษา
ค่ะ
โรคลำไส้แปรปรวนได้รักษาโรคภูมิแพ้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ดังนั้นการจะเลือกโปรไบโอติกเนี่ยก็ต้องเลือกที่มีมาตรฐานถ้าอย่างโปรไบโอติกที่สามารถจะอยู่ในโรงพยาบาลได้อันเนี้ยก็มีความมั่นใจแล้วพอผ่านโรงพยาบาลได้ก็ต้องปลอดภัยอย่างแน่นอนเป็นต้นอืม
ครับ ครับ ใช่ครับถ้าไม่งั้นจะแนะนำว่าอย่าทานเลยถ้าผู้ผลิตที่ไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ อืมค่ะ
ทานอะไรที่มาจากธรรมชาติจะดีกว่า
เออค่ะและอย่างโปรไบโอติกนี่เราเริ่มทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่และจนถึงอายุเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ คือได้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับจริงๆแล้วคนท้องก็เยอะเลยครับที่แพทย์จ่ายไปให้กับคนท้องที่มีภาวะท้องผูก
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดยังไปกินอย่างอื่นมันจะเสี่ยงต่อเด็กเขาก็เลยให้โปรไบโอติกในคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีอาการท้องผูกอะไรต่างๆครับ
อืม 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 แล้วก็โปรไบโอติกเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแค่เรากินเข้าไปอย่างเดียว
ครับ
ที่เห็นมันมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นอย่างเช่นอะโฟมล้างหน้าแล้วใส่โปรไบโอติกอันนี้ก็สามารถใช้จากภายนอกได้ด้วยเหรอคะ
ครับ ครับ ก็ของที่บริษัท อินเตอร์ฟาร์มาเราก็จะมีนะครับเป็นมูสล้างหน้าโปรไบโอติก
อืม
ส่วนใหญ่จะขายอยู่ในโรงพยาบาล
ค่ะ
เพราะว่าคุณหมอผิวหนังก็อาจจะให้คนไข้ที่เขาเป็นอย่างที่เมื่อกี้บอกครับเป็น seb derm เนี่ยล้างหน้า แต่จริงๆแล้วข้างในอาจจะไม่ได้เป็นโปรไบโอติกที่มีชีวิตแต่ว่าเป็นโปรไบโอติก filtrate ครับเป็นคือเราไปเลี้ยงอยู่ข้างนอกแล้วให้มันหลั่งสารต่างๆออกมาแล้วเอาสารต่างๆเหล่านี้ครับที่เรียกว่าโปรไบโอติก filtrate หรือบางคืรั้งเขาจะเรียกโพสไบโอติก
ค่ะ อืม อ ม อืม
เอามาใส่อยู่ในมูสล้างหน้าของเรา
อืม
นะครับแล้วก็ใช้สำหรับล้างหน้า หรือล้างจุดซ่อนเร้นก็มีครับหรืออยู่ในยาสีฟัน
ค่ะ เออ
มันเป็นเทรนด์ใหม่ของทางด้านเวชสำอางหรือ
อืม
cosmeceutical ที่จะเอาแบคทีเรียที่ดีครับหรืออาจจะเป็นสารคัดหลั่งของมันสารที่หลั่งจากโปรไบโอติกเนี่ยมาใส่อยู่ในเครื่องสำอาง
อืม อันนี้ก็คือเป็นการใช้โปรไบโอติกในเรื่อง
ใช่ครับ
ของความสวยงามเรื่องของผิวพรรณ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างภูมิแพ้ล่ะคะตอนนี้
ครับ ครับ
PM 2.5 มันเป็นปัญหาของพวกเราทุกคนโปรไบโอติกมันมีส่วนช่วยให้เราต่อสู้กับ
ครับ ครับ
PM 2.5 ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วภูมิแพ้หลังๆเขาก็พบว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เกิดจากการขาดแบคทีเรียบางสายพันธุ์
อืม
ซึ่งแบคทีเรียสายพันธุ์พวกนี้จริงๆแล้วจะช่วยไปลดปริมาณภูมิแพ้ภูมิแพ้มันเกิดจากร่างกายมัน มันแอนตี้ตัวเองนะครับ
อืม
มันก็เลยเกิดการภูมิแพ้มันมักจะมีสารเขาเรียก IgE เงี้ยจะสูงเวลาไปเจาะเลือดจะพบว่าสูง
อืม
นะครับพอเราให้แบคทีเรียสายพันธุ์พวกนี้กลับเข้าไป
อา
ภูมิแพ้ก็หาย แล้วมันมีการวิจัยหนึ่งด้วยครับว่าแม่ที่เป็นภูมิแพ้ได้โปรไบโอติกกับแม่ที่เป็นภูมิแพ้ไม่ได้โปรไบโอติกปรากฏว่าลูกที่คลอดออกมา
อืม ค่ะ
ไม่เป็นภูมิแพ้เหมือนคุณแม่
อา
เพราะว่าได้โปรไบโอติกไปครับ
ค่ะดังนั้นเนี่ยจุลินทรีย์แบคทีเรียต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแต่ละตัวเขาก็จะสัมพันธ์กับในโรคต่างๆที่มันแตกต่างกันไปถ้าเราขาดอันไหนมากๆมันก็อาจจะทำให้เรา
ครับ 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 ครับ
มีโอกาสจะเป็นโรคนั้นๆได้เราก็ต้องเติมต้องมีเขาให้เพียงพอ
เขาก็เลยบางครั้งเพราะว่าสาเหตุหนึ่งของเด็กที่เป็นโรคภูมิแพ้ครับเกิดจากว่าไม่ได้คลอดธรรมชาติ
อืม ค่ะ อืม
คลอดทางผ่าคลอดเป็นซิสเซเรียน
ซึ่งเขาก็จะไม่ได้ผ่านช่องคลอดเขาจะไม่ได้แบคทีเรียบางอย่างอืม
แล้วก็เลยไม่ได้รับแบคทีเรียที่ ช่วยไม่ให้เกิดเป็นโรคภูมิแพ้
อ๋อ
แล้วบางคนไม่ค่อยได้ทานนมแม่ก็เลยเป็นโรคภูมิแพ้
ค่ะ
หรือบางครั้งก็เกิดจากการที่ตอนเด็กๆเคยติดเชื้อ
อืม
แล้วก็ไป admit อยู่ในโรงพยาบาลได้ยาปฏิชีวนะแรงๆจนมันฆ่าแบคทีเรียสายพันธุ์ที่ช่วยเรื่องไม่ให้เป็นภูมิแพ้เนี่ยตายไป
อืม ค่ะ โอ้
เด็กก็เลยมีอาการภูมิแพ้ หรือบางครั้งก็พบว่าเป็นลำไส้แปรปรวนเป็นอะไรต่างๆนี่เลยเป็นเหตุผลว่าในหลายๆประเทศเนี่ยเขาจะควบคุมมากเลยว่าการใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ต้องให้ตัวที่เหมาะสม
อื ม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดให้แรงเกินไปบางครั้งก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ครับว่า มันอาจจะทำให้เด็กกลายเป็นโรคภูมิแพ้กลายเป็นโรคลำไส้แปรปรวน
ค่ะ อีกหนึ่งโรคที่ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่า
ครับ
จุลินทรีย์ในลำไส้มีผลอีกเช่นกันคือไตเรื้อรังไตวายเรื้อรังเนี่ยค่ะ
อ๋อคือไตเนี่ยก็เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่ไตเสื่อมไตอะไรบางครั้งก็เกิดจากการกินอาหารเยอะนะครับอย่างเช่นเค็มกินอะไรต่างๆ
เออ อืม ค่ะ เออ
แต่ก็เพราะว่าพอกินอาหารเหล่านี้แบคทีเรียสายพันธุ์ที่มันอยู่ในภาวะแบบนี้มันอยู่ไม่ได้มันจะเป็นแบคทีเรียสายพันธุ์หนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วล่าสุดทางอเมริกาเขาก็เลยไปแอปพูว่ามีเขาไปค้นพบว่ามีงานวิจัยหนึ่งเนี่ย3สายพันธุ์เนี่ย
อืม
มันสามารถไปช่วยชะลอการเสื่อมของไต
อา
แล้วทำให้คนไข้ไม่ต้องไปล้างไตเพราะว่าพอไตมันเสื่อมมากเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ก็จะต้องเข้าสู่ภาวะที่ไปล้างไต
ค่ะ
แล้วก็สงสัยเอ๊ะมันไปช่วยได้ยังไงปรากฏว่ากลไกการออกฤทธิ์ของมันคือมันไปลดสารพิษที่ลำไส้ใหญ่
อืม อืม
แล้วก็จะทำให้ไตมันทำงานลดลงนะครับการอักเสบก็ลดลงความเสื่อมก็ช้าลง
อื ม ค่ะ ทุกคนรู้ดีค่ะว่าเราต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับร่างกาย แต่จะเลือกอย่างไรแล้วจะแน่ใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณภาพ เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกับดร.ยูกันต่อค่ะ คืออันนึงอ่ะที่ทิพย์สงสัยอะพี่ยูแต่อันนี้ที่จะไม่บอกคุณผู้ชมว่าดรยูอายุเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่า
ครับ
คือหน้าอ่อนกว่าอายุจริงมากงั้นทิพย์ถามเลยว่าตัวดรยูเองอะค่ะทานตัวไหนยังไงบ้างในการดูแลเพื่อให้ชะลอวัย
ครับ ครับจริงๆแล้วทุกตัวเขาจะทานเองครับแล้วก็ให้คุณแม่ทานให้ลูกๆทานนะครับเพราะฉะนั้นจะในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราไปขายได้อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
แต่ตามหลักเวชศาสตร์ชะลอวัยโดยส่วนตัวนะครับผมจะคิดว่าต้องกินแบคทีเรียที่ดีนะครับก็คือโปรไบโอติก อันดับที่2คือโปรตีนดีหรือเพปไทด์เข้มข้นหลังๆเขาจะมีการค้นพบว่า เพปไทด์เนี่ยจะช่วยชดเชยการที่ growth hormone ของคนเรามันลดลง
อ๋อ
แล้วอย่างที่ทราบเพราะว่าเพปไทด์เข้มข้นเนี่ยมันจะช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
อืม
มันคือโปรตีนนะครับ นั่นก็คือกินแบคทีเรียที่ดีตัวที่2คือโปรตีนดีแล้วตัวที่3ก็ไขมันดีนะครับทุกคนต้องเคลียร์ก่อนว่าไขมันไม่ใช่ดีไม่ดีทั้งหมดมันจะมีไขมันดีกับไขมันไม่ดีไขมันดีที่พิสูจแล้วในแง่ของการแพทย์ครับก็คือโอเมก้า3ที่ทางบริษัททำก็จะเป็นโอเมก้า3ฟอสโฟไลปิดตัว
ค่ะ เออ อืม
Pure Q Oil นะครับก็เพราะว่าโอเมก้า3มันจะช่วยเรื่องสมองเรื่องหัวใจเรื่องผิวพรรณ
อืม
หลายอย่างเลยครับ อันนึงที่จะต้องทานต่อไปคือต้านอนุมูลอิสระครับ
อืม
คือหนึ่งในทฤษฎี ความชราเนี่ยเขาพบว่าเกิดจากการเกิดของ อนุมูลอิสระ
ค่ะ
นะครับอนุมูลอิสระเนี่ยก็ที่เราจะโดนมากๆคือหนึ่งคือจากแสงแดด
อืม
นั่นเป็นเหตุผลเวลาไปตากแดดนานๆหน้าเป็นฝ้า
อืม
นะครับเพราะมันโดนแสง UV เนี่ยทำลายเซลล์นะครับเกิดการออกซิเดชันของเซลล์ นะการต้านอนุมูลอิสระก็คือการ antioxidant นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวที่5ที่ทานนะครับทุกวันก็คือตัวที่ช่วยบำรุงตับ
อืม
อันนี้จะเป็นรวมสารอาหารต่างๆที่ช่วยเรื่องตับแล้วเราจะเห็นว่าคนที่ตับดีน่าจะใส
ค่ะ อา
คนที่ตับไม่ดีอย่างเช่นกินเหล้ามากๆไขมันแทรกตับเนี่ย
ค่ะ อืม
หน้าก็จะหมองคล้ำ
อื
นะครับ
ม
หน้าก็จะแบบค่อนข้างดำอะไรเงี้ย
เออ
นะครับงั้นก็ถ้าหลักๆให้แนะนำก็จะ5ตัว
ค่ะ
โภชนะเภสัชหรือ nutraceutical ที่เมื่อกี้แนะนำไปเนี่ย
อืม
นอกจากเราทานอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องนอนให้เพียงพอนะครับ
อืม อื
เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย
ม
productivity สูงสุดจะอยู่ที่ตอนนอน
ค่ะ
แต่ถ้าในโลกการทำงานคือตอนเราตื่นแต่ถ้าสำหรับร่างกายเนี่ยจะเป็นตอนนอนหรือแบคทีเรียที่ดีทุกอย่างจะทำการหมัก
อืม
พวกกากใยต่างๆก็จะทำตอนกลางคืนหมดเลยครับ
อืม
งั้นการนอนก็จะสำคัญแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ
ค่ะ อา
แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่เครียดครับอารมณ์ดีไม่เครียดหลั่งเซโรโทนินมากขึ้นก็จะช่วยได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ นะดังนั้นเคล็ดลับสุขภาพที่ดีและมีความสุขแบบง่ายๆของดร.ยูก็คือการทานอาหารที่ดี
ครับ ครับ ครับ
ทำจิตใจให้แจ่มใสอย่างคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วอยากที่จะศึกษาหรือว่ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับโปรไบโอติกนะคะมากขึ้นกว่านี้สามารถจะเข้าไปติดตามได้ที่ไหนยังไงคะดร.ยูคะ
ครับ ครับ ก็ในเว็บไซต์แล้วก็ Facebook ของเรานะครับเพราะจริงๆแล้วเราน่าจะเป็นบริษัทแรกๆที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกนี้ ครับ
ค่ะดังนั้นคำว่าลำไส้ดีชีวีมีสุขเนี่ย
ครับ
ไม่ไกลเกินจริงนี่คือเรื่องจริงเลยเราจะต้องทำยังไงให้ลำไส้ของเราเนี่ยมีความแข็งแรงซึ่งก็คือการที่เราจะต้องรักษานะคะชุมชนจุลินทรีย์ของเราให้มีความสมดุลนั่นเองวันนี้ขอบพระคุณดร.ยูมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ในฐานะคนที่แบบชอบในเรื่องของการดูแลสุขภาพทั้งกายแล้วก็ใจคือเรียกว่าวันนี้พอฟังเสร็จเนี่ยที่รู้สึกว่าเราอยากที่จะชะลอวัยแต่ก็ไม่ได้เป็นการต่อต้านธรรมชาตินะคะเมื่อถึงเวลาที่เราอายุมากขึ้นเราก็ยังเป็นคนที่สูงอายุที่สุขภาพกายแข็งแรงแล้วใจเรายังดีอันเนี้ยที่ว่าน่าจะเป็นความสุขที่ทุกคนอยากจะเป็นเช่นนั้นด้วยขอบคุณดร.ยูมากๆนะคะนะวันนี้เนี่ยทิพย์ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าการฮีลใจไม่ได้มีแบบเดียวเลือกแบบที่ใช่มีความสุขได้ง่ายๆมีความทุกข์ให้น้อยลงนะคะสัปดาห์หน้านะคะทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปพบกับรูปแบบการฮีลใจแบบไหนกลับมาติดตามด้วยกันนะคะเป็นเทปสุดท้ายของชลรัศมีกับ
ครับ ครับ อืม ครับขอบคุณครับ
VIP ทิปปี้ฮีลใจแล้วนะคะวันนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะมีสุขภาพกายที่แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพใจที่เข้มแข็งด้วยเช่นกันหมดเวลาแล้วแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าวันนี้ดร.ยูและทิพย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนสำหรับแฟนๆชลรัศมีกับ VIP ทิปปี้ฮีลใจวันนี้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางฮีลใจให้ได้ฟังกันเพลินๆในรูปแบบพอดแคสต์ทิปปี้ฮีลใจฟังกันได้ใน Spotify และ YouTube Rainbow Media ค่ะ
Amarin Tiwi.